ตอนนี้นะคะหลายประเทศนะคะก็เตรียมที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของตัวเองนะคะอย่างทางอย.ของบ้านเราก็เช่นกันนะคะเตรียมพร้อมกับการรับรองการขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด -19 หลังจากที่ไทยเนี่ยสั่งจองแล้วก็ซื้อวัคซีนโควิด -19 ของออกซ์ฟอร์ดนะคะรวมถึงก็ยืนยันแหละค่ะว่าแม้จะอนุมัติให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินให้ทันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคแต่ว่าสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของประชาชนนะคะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากนิชการแววคล้ายหงค่ะ
อังกฤษถือว่าเป็นประเทศแรกของโลกที่มีการอนุมัติวัคซีนโควิด-19 และเริ่มฉีดให้กับประชาชนได้แล้ว โดยวัคซีนนี้เป็นของบริษัทไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทคซึ่งเป็นบริษัทยาแห่งแรกที่ออกมาเปิดเผยผลทดสอบประสิทธิภาพเบื้องต้นของวัคซีนว่าสามารถป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ถึง 95% และยังไม่พบปัญหาด้านความปลอดภัยหรือผลข้างเคียง การอนุมัติวัคซีนโควิด-19 ครั้งนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขสำหรับการใช้กรณีฉุกเฉินเท่านั้น คือจะต้องมีการทดลองต่อและผลการทดลองเพิ่มเติม เพราะการพัฒนาวัคซีนครั้งนี้จำเป็นต้องลดระยะเวลาการวิจัย จากเดิมที่ใช้เวลาหลายปีให้สั้นที่สุด เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ส่วนในไทยเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ระบุว่าการรับรองการขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด -19 จากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดและบริษัทแอสตราเซเนกา
เหมือนกับที่เขาผลิต ในประเทศ มันก็จะมี ลายกระบวนการผลิต ที่บอกว่าอย. อนุมัติแบบกัน
ซึ่งไทยลงซื้อทั้งหมด 26 ล้านโดส ต้องอนุมัติในลักษณะใช้กรณีฉุกเฉินเช่นเดียวกัน จึงทำให้ต้องติดตามผลหลังใช้งานอย่างใกล้ชิด
เรื่องพวกนี้มันก็จะได้คุณภาพวัคซีนเหมือนกับวัคซีนที่มาจากแอสตราเซเนกาโดยตรงนะครับนะเรื่องของสูตรตำรับสเปคต่างๆนะครับเรื่องของทั้งเรื่อง ส่วนข้อมูลเรื่องความปลอดภัยทั้งหลายก็คือพูดง่ายๆคือผลิตให้ได้กับให้เท่าเทียมนะฮะหรือว่าได้เท่ากับวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่ขึ้นทะเบียนนะครับเพราะนั้นเขาก็จะเอาอันขึ้นทะเบียนในยุโรปแล้วก็จะมาขึ้นทะเบียนในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับหลักเกณฑ์ที่จะนำมาพิจารณารับรองการขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด-19 มี 3 หลักเกณฑ์ คือความปลอดภัย ซึ่งจะพิจารณาจากผลการทดสอบตั้งแต่ขั้นสัตว์ทดลองและในมนุษย์ ต่อมาคือคุณภาพที่นอกจากจะต้องผ่านการตรวจในห้องปฏิบัติการของสถาบันชีววัตถุกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อดูความบริสุทธิ์และความคงที่ของตัวยาแล้ว ยังต้องพิจารณาไปถึงสถานที่ผลิตที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน GMP และหลักเกณฑ์สุดท้ายคือประสิทธิผลของการป้องกันโรค
ถามว่าอย.ดูอะไรบ้างนะครับนะถ้า ก็จริงๆเราก็ดูเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับกระบวนการผลิตบุคลากรในการผลิตทั้งหลายเพื่อจะได้ให้วัคซีนนั้นเนี่ยออกมา คุณภาพนะครับก็คือ ของและคงเส้นคงวาก็คือออกมาเหมือนกันนะครับว่า ไวอัลนี้หรือว่าขวดนี้ออกมานะครับก็ไม่ว่าล็อตไหนก็ตาม จะได้คุณภาพเช่นเดียวกันนะครับ
เลขาธิการอย.ยืนยันว่าไทยมีความพร้อมสำหรับการรับรองการขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด-19 ทั้งจากบริษัทยาของต่างประเทศและการวิจัยพัฒนาในไทยโดยขณะนี้ตั้งคณะทำงานที่มีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญหลายภาคส่วนร่วมพิจารณาไว้แล้วเพื่อให้การรับรองการขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด-19 สามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วภายใต้เงื่อนไขสำคัญคือการป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยของผู้ใช้นิชการแววคล้ายหงส์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน.